สบายดีพี่น้องบ้านเฮาที่เคารพรักฮักแพงพี่น้องครับ วันนี้แลนวาวด้วยครับ โดยตะบอยร้อยเมียนะครับ วาวดวงเก่าโตเก่านะครับ จะเป็นจังไดเข้ามาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับครับดอกหญ้างามๆครับประกบกับแสงอาทิตย์นะครับ ครับในจีโปมมือนีมาแลนให้นะครับ
ไม่ใช่เราไม่อยากออกกล้องเลย
ครับ อย่าลืมนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ใช่
เอากระตาหางไปให้เพื่อนก่อนนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ชมหนังสดไปพร้อมกันนะครับ หนังสดนะครับ หนังสั้นสดนะครับ อีสานอินดี้สองนะครับ พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ชมสดๆได้เวลานะครับ หนึ่งทุ่มห้าสิบนะครับ ชมยาวๆเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาเที่ยงคืน กว่าท่านนอนไม่ได้ดูนะครับ หนึ่งทุ่มห้าสิบนะครับนะครับ
เดี๋ยวบัดสิแม่นยังไทย
สดๆเลยนะครับนี่สำหรับไทยใครที่มาดูสดนะครับ วันนี้นะครับหนึ่งทุ่มนะครับ วาวอันเก่าอันเดิมเฮ้านะครับบรรยากาศตาบอยเป็นคนปล่อยให้บอกไหนเป็นคนแลนผมก็สิถ่ายคลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับออเดอร์ที่ทักเข้ามานะครับ แบบนี้ไม่ใช่กระดาษนะครับ เป็นผ้าล่มนะครับ ราคานะครับสองเมตรอันนี้นะครับ อยู่ที่ราคาหนึ่งพันเท่าไดเกาะหนึ่งพันเท่าไดเกาะหนึ่งพันถ้วนนะครับ ลดได้นะครับ คนกันเองครับสำหรับใครที่ดูรายการชดสดอยู่นี่นะครับกลับมาหางวาวนะครับนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับ ครับมาอีกอันหนึงนะครับ มือเศร้านะครับ ผมไปโรงเรียนนะครับ เห็นยัวข้านนะครับวาว นะครับชนูขาดนะครับโอ้ธนูแตกนะครับ งานว่านะครับ เด็กหน่อยไม่เห็นบดี นะครับ สำหรับใครที่เขามาดู รายการสดนะครับพี่บอย ทุ่มหนึ่งไปเบิ่งรายการสดเดี๋ยวเขาจะปล่อยคลิปนี้แบบสดๆเลย เอาอีดี ครับ บรรยากาศตรงไฮตรงหน้าบ้านเฮาครับ
มึงน่าจะเริ่มท้ายแต่ตอนนี้แหละ
เอาสิมาเรียนวาวด้วยครับมื้อนี้นะครับ
ถ่ายงามๆ
วาว อ่านะครับ
สองเมตร
สู้ขึ้นไหมเบิ้ง นะครับ สองเมตรนะครับราคา หนึ่งพัน บาทสั่งซื้อได้ที่ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปดนะครับศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปดนะครับย้ำศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปดนะครับโทรมาเลยครับ
เอา
เดี๋ยวเด้อ
เอาเลย
สวยงามครับสวยงาม ไปแล้วครับไปแล้วครับ ว่าของเฮานะครับวันนี้ ครับบักไหนแลนนะครับ ลมดีครับลมดีบรรยากาศอำเภอ รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ อ่าครับ
ยึดล่มให้กู
สำหรับพี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ทีมงาน LiSi เรคคอร์ดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ด้วยนะครับ อันนี้เสียงบไดแอคนะครับบางคนบอกว่าเสียงแอคเกินไป นะครับหรือว่าทำดีแต่หน้ากล้องไม่ชอบกูนั่นคือปัญหาของมึง ส่วนพี่น้องที่ดู เอฟ ซี กูก็ ก็ขอบคุณครับครับ พวกมึงที่เข้ามาดูกูก็ขอบคุณเหมือนกันนะ ถ้ามึงสร้างประโยชน์ในสังคมไม่ได้มึงก็อย่าสร้างปัญหาโอเคนะขอบคุณครับ